กดรับสิ กดรับสิคะ กดรับสิเร็วๆ ให้มันใจใจหน่อย ไปให้เวลา ให้เวลาห้านาทีอะไปเตรียม ไปเตรียมไฟเตรียมอะไรก็ได้อะ เผื่อจะต้องแบบ จัดหน้าจัดผมหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเชิญใหม่เดี๋ยวกดเชิญใหม่ โหไม่เคยให้โอกาสใครขนาดนี้นะปกติเอาลงหลุมเลยนะนี่ให้โอกาสนะเนี่ย ไปดิเดี๋ยวกดเชิญเดี๋ยวก่อนไหนอะ มันกดเชิญยังไงอะทุกคน กดเชิญยังไงอะเมื่อกี้กดเชิญไปแล้วนะติดตามแล้วด้วยกดเชิญแล้ว กดเชิญแล้ว ขึ้นกล้องสิ อ้าว อ้าว <laughs> อุตส่าห์กดเชิญ อุตส่าห์กดเชิญ <laughs> กดเชิญแล้วว่าขึ้นกล้องสิคะ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวกดอีกเดี๋ยวกดอีกเดี๋ยวกดอีก นี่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  ไม่กดรับป้าปอตอ่ะ ปอต้าโอ้ปอต้า โอ้ปอตนี่ว่า เฮ้ยใจกากแต่ปากเก่ง เสียเวลาทาครีม <laughs> ไม่ขึ้นไม่กล้าขึ้น <laughs> โอ้มึงขึ้นมึงดังเลยนะถ้ามึงได้ขึ้นนะ มึงคนรอคนรอแบบคนรออัดคลิปเต็มเลยมึงขึ้นเลย คนรู้จักมึงเลยเดี๋ยวมึงอาจมี เอฟ ซี นะ เดี๋ยวคนอ่ะมึงอาจมี เอฟ ซี นะ ดังนะดังเลยนะ มี F ทรง เอฟ ซี ฉ่ำนะ อ้าวเหรอหน้าเหมือนคนไม่เต็มเหรอ <laughs> เหรอ อ้าวทำไมอ่ะ อุ้ยอย่าไปว่าเขา อุ้ยเธออย่าไปว่าเขาทำไมเขาเหมือนหน้าเหมือนคนไม่เต็มอ่ะเพราะอะไรอ่ะ ทำไมไปว่าเขาอ่ะ ไหนขอดูหน่อย อ๋อ <laughs> อุ้ยขอโทษ อ๋อขอโทษ <laughs> โอ้ย โอ้ยขอโทษ โอ้ยเห็นหน้ามันนะครับขอโทษขอโทษขอโทษโอเคเข้าใจละ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ อ่ะ ไม่มีใครดูคลิปมันเลย <laughs> ไม่มี มีคนดูนะแต่ไม่มีคนไลค์เลยศูนย์ไลค์ศูนย์คอมเมนต์ <laughs> ศูนย์ไลค์ศูนย์คอมเมนต์ ศูนย์ไลค์ศูนย์คอมเมนต์ สงสารมันสงสารมันเถอะ สงสารมันเถอะสงสารมัน <laughs> สงสารมันสงสารมัน สงสารมันไปเถอะสงสารมันไปเถอะ ปล่อยมันไป อุตส่าห์กดให้ขึ้นเนี่ยอุตส่าห์ให้แสงแล้วไม่เอา อุตส่าห์ให้แสงให้อะไรแล้วก็ไม่เอาอุตส่าห์หาแสงให้แล้วไม่เอา <laughs> อุตส่าห์หาแสงให้ก็ไม่เอาโอ้ย ไม่ใจเลย <laughs> เออ หัวเราะขนาดนี้ <laughs> มีคนบอกว่าหัวเราะขนาดนี้อย่าสงสารเลย ทุกคนเดี๋ยวจะเมาส์มอยกัน เดี๋ยวจะเมาส์มอยกัน ขอลูกค้าซื้อกาแฟสักห้าออเดอร์ได้ไหม <laughs> ขอลูกค้าซื้อกาแฟสักห้าสักห้าคนได้ไหม สักห้าคนได้ไหมขอแค่ห้าคนได้ไหม ได้ <laughs> เดี๋ยวจะเมามอย ได้ไหม ได้ไหมจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าเอง ไป ได้ไหมได้ไหม เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้น พี เค กับไอ้เป๊ปซี่เนี่ยเป๊ปซี่อร่อยกว่าลีโอเนี่ยมันมันเชิญมาอีกแล้ว น้องเป๊ปซี่เนี่ยไอ้น้องเป๊ปซี่คนเนี้ยวันนั้นที่ขึ้นกับมันอะ ได้ไหม ได้ปะได้ปะขอห้าออเดอร์ได้ไหม ขอห้าคนได้ไหมอะได้ไหม